ลดน้ำตัดน้ำตัดน้ำมันมากเกินไปแล้วนะ เราหมดความอดทนแล้วนะ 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 ต่อไปนี้คือการประกาศครั้งสุดท้าย ต่อไปนี้คือการประกาศครั้งสุดท้ายเราขอบอกว่าพอกันทีพอกันทีกับรัฐตำรวจพี่น้องใจติดป้องกันตัวเองสักที
ตำรวจขี้ขลาดตำรวจขี้ขลาด ยิงคนข้างหลังยิงคนข้างหลังพี่น้องเอ้ย ตำรวจขี้ขลาดยิงคนข้างหลังยิงคนข้างหลัง
พี่น้องพร้อมหรือไม่พร้อม พร้อมหรือไม่พร้อม ใครพร้อมใครพร้อมยกมือใครพร้อม เราจะไม่ยอมมันอีกต่อไปแล้ว เดินเดิน ลุยมัน ชายฉกรรจ์ที่มีความพร้อม ขอบอกว่าพอกันที พอกันที
พี่น้องพร้อมไม่พร้อม
พร้อมหรือไม่พร้อม
พร้อมไม่พร้อม
เราจะไม่ถอยอีกแล้ว
พร้อมไม่พร้อม
เราไม่ถอยอีกแล้ว
พร้อมไม่พร้อมพี่น้อง นะครับ พร้อมไม่พร้อมพี่น้อง พี่น้องเอ้
ไปเลยบุกหน้าไป
ย พี่น้องเอ้ย
รถยนต์บุกหน้าไป
ลุยพี่น้องเข้าไปสู้มันประจันบานไปพี่น้องตามไปเราจะไม่ยอมพี่น้องไปเดินเข้าไปพี่น้องเราจะไม่ยอมมันอีกแล้วไปพี่น้องไปบุกเข้าไป
ลุยมันเข้าไป ลุยมันเข้าไป ตามไปตามไป เราไม่ยอมมันอีกแล้ว ถอยไหม
ไม่มีคนเดิน
ไม่มีคนเดิน พี่น้องครับ เฮ้ยลูกที่7ป๊อป
พี่น้องเอ้ย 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 สู้หรือเปล่า สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ พี่น้องสู้ไม่สู้ พี่น้องตั้งแถวพี่น้องตั้งแถวพี่น้องอย่าถอย
อยู่ในแถว
พี่น้องจัดแถว พี่น้องจัดแถวพี่น้องไหวหรือเปล่า ไหวไม่ไหว
พี่น้องอยู่ในแถวนะครับมีสติไว้นะครับ
พี่น้องหยุดไว้ก่อนนะครับพี่น้องหยุดไว้ก่อนพี่น้องตั้งแนวไว้ก่อนนะครับ พี่น้องตั้งแนวไว้ก่อนนะครับ มาแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่คือการกระทำของสุภาพบุรุษหรือไง นี่คือการกระทำของสุภาพบุรุษหรือไง ท่านถามใจท่านเถอะท่านทำอะไรอยู่ ถามใจท่านเถอะท่านทำอะไรอยู่ท่านรับใช้ใครอยู่ ที่นี่มีทหารที่พระราชาพระราชินีทรงประทานมาให้ ทหารหารอยู่ตรงนี้แล้ว นี่คือทหารหารของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นี่คือทหารของ
ตามไปพี่น้อง
พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ตามเข้าไปพี่น้อง
หน่วยกาชาด
พี่น้องตามเข้าไปพี่น้อง
หน่วยแพทย์ของทหาร หน่วยแพทย์ทหาร นี่ทหารพระราชทาน
ตามหลังไปพี่น้องนี่ทหารของพระราชินี
นี่ทหารพระราชทาน นี่ทหารพระราชทาน
นี่ทหารของพระราชินี
นี่ทหารพระราชทาน
พี่น้องเดินตามทหารไปอย่าปล่อยทหารโดดเดี่ยวนะครับพี่น้องอย่าปล่อยทหารโดดเดี่ยวพี่น้องอย่าปล่อยทหารโดดเดี่ยวตามทหารไปพี่น้องอย่าปล่อยทหารโดดเดี่ยวเราจะไม่ทิ้งทหารพี่น้อง
ดูสิว่าท่านกล้าทำทหารของพระราชินีหรือเปล่า
เราจะไม่ทิ้งทหาร อย่าให้โดดเดี่ยวทหารพี่น้องเดินตามทหารไป นะครับเดินตามทหารไป ไปพี่น้องไป พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้
พี่น้องเอ้ย
ย พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยอย่าทิ้งทหาร้
พี่น้องเอ ย
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เดินไปเดินไป คนเจ็บมีคนเจ็บ
มีคนเจ็บนะเอาคนเจ็บมาก่อนมีคนเจ็บ
ให้รถพยาบาลไปให้รถพยาบาลไปคนเจ็บ รถพยาบาลไปเลยครับรถพยาบาลมีคนเจ็บครับ
เปิดทางด้วยนะครับเปิดทางหน่อยครับเปิดทางนะครับเปิดทาง
เปิดทางให้ผู้ป่วยด้วยเปิดทางนะครับ เปิดทางไว้พี่น้อง เปิดทางหน่อยครับพี่น้องครับ เปิดทางหน่อยครับ คนเจ็บส่งให้รถพยาบาลเลยครับ